สวัสดีครับก็มาพบกันอีกนะครับใน เลขเด่นบนของงวดวันที่ 1 ตุลา 2566 นะครับ ซึ่งผมก็จะมานำเสนอสูตรเพิ่มให้อีก 2 สูตรนะครับ เพื่อใช้เป็นแนวทางประกอบกับ ในชุด 2 ตัว นะครับ ตรงนะครับและ ชุดคู่โต๊ดนะครับ ก็ลืมโปรดฟังคำเตือนนะครับ ในการนำเสนอนี้นะครับ เพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ การคำนวณอาจจะมีถูกมีผิดนะครับ ก็โปรดใช้ วิจารณญาณนะครับ ในการตัดสินใจก่อนนำไปใช้นะครับ สูตรอีก2สูตรนะครับคือสูตรที่4สูตรที่5นะครับ จุดประสงค์ที่ผม เอามานำเสนอให้ได้ชมนี้นะครับมันก็เป็นสูตรที่สูตรเก่านะครับซึ่ง คิดว่าเคยนำเสนอไปแล้วนะครับ เพื่อจะให้ได้ดู ได้เห็นตัวชนนะครับของ2สูตรนะครับ เพราะที่ผ่านมานะครับ2สูตรชนกันนะครับ ระหว่าง2สูตรนี้มันจะมานะครับอย่างน้อย1ตัวถึง2ตัวนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรที่4นะครับ วิธีคิดนะครับก็ใช้หลักร้อย ของผลรางวัลที่1งวดที่เพิ่งออกนี้นะครับ บวกด้วย9คงที่นะครับ อย่างตัวอย่างนี้นะครับ906หลักร้อยคือ9นะครับบวก9คงที่9บวก9ได้18นะครับ ลด1แต้มเพิ่ม1แต้มนะครับ ได้789นะครับคือ8ลดไป1แต้มคือ7เพิ่มไป1แต้มคือ9นะครับ ตัวนี้จะมาตัวหนึ่งนะครับ ก็ออก019มาที่9นะครับ ในงวดต่อมานะครับใช้หลักร้อยก็คือ0บวกได้9คงที่นะครับ9บวก0ได้9นะครับลด1แต้มเพิ่ม1แต้มนะครับ ได้890นะครับ ผลรางวัลออก903มา9กับ0นะครับ ในงวดต่อมานะครับ903หลักร้อยคือ9บวก9คงที่นะครับ ได้18นะครับ ลด1แต้มเพิ่ม1แต้มก็ได้789นะครับ ผลรางวัลออก272เข้าที่7นะครับ งวดต่อมานะครับ งวด272ใช้หลักร้อยคือ2บวกได้9คงที่นะครับ ได้11นะครับลด1แต้มเพิ่ม1แต้ม ได้012นะครับผลรางวัลออก872เข้าที่2นะครับ ในงวดต่อมานะครับงวด872นะครับ ใช้หลักร้อยคือ8นะครับบวกได้9คงที่นะครับ ได้17นะครับ นำ7ลด1แต้มเพิ่ม1แต้มนะครับได้678นะครับ ผลรางวัลออก605นะครับเข้าที่6นะครับ งวดต่อมานะครับ605นะครับ นำหลักร้อยคือ6บวกได้9คงที่9 65นะครับลด1แต้มเพิ่ม1แต้มนะครับ456ผลรางวัลออก530เข้าที่5นะครับ งวดต่อมานะครับ530นำ5หลักร้อยบวก9คงที่นะครับ ได้14นะครับลด1แต้มเพิ่ม1แต้ม345นะครับ ออก453นี่มาครบกันทั้ง3ตัวเลยนะครับ งวดต่อมานะครับ453นำ4หลักร้อยบวก9คงที่นะครับได้13นะครับ ลด1แต้มเพิ่ม1แต้ม234นะครับผลรางวัลออก782เข้าที่2นะครับ ก็ต่อมา782นำหลักร้อยคือ7บวก9นะครับได้16นะครับลด1แต้มเพิ่ม1แต้ม567นะครับผลรางวัลออก478เข้าที่7นะครับ ก็ต่อมา478นะครับ หลักร้อยคือ4นะครับ4บวก9ได้13ลด1แต้มเพิ่ม1แต้มนะครับ ก็คืองวดที่ล่าสุดเนี่ยครับที่ออก812เข้าที่2นะครับ ดังนั้นในงวดต่อไปนี้นะครับ งวดวันที่1ตุลานี้นะครับ ก็ใช้หลักร้อยก็คือ8นี่นะครับบวก9นะครับ ได้17นะครับลด1แต้มเพิ่ม1แต้มนะครับ ได้678นะครับ สูตรนี้จะเด่นที่678นะครับ ในสูตรที่5นะครับ วิธีคิดนะครับก็คือใช้หลักหน่วยนะครับ อย่างงวดนี้นะครับหลักหน่วยคือ6นะครับที่ออก906บวกด้วย3คงที่นะครับเลขนี้ต้องบวก3ตลอดนะครับ6บวก3ได้9นะครับ ก็นับไป901นะครับ ผลรางวัลออก019นี่เข้าทั้ง3ตัวเลยนะครับ งวดต่อมานะครับใช้9หลักหน่วยนะครับ บวกด้วย3คงที่นะครับ ได้12นับไป2 3ตำแหน่ง2 3 4ผลรางวัลออก903นะครับเข้าที่3นะครับ งวดต่อมานะครับงวดออก903ใช้3หลักหน่วยบวก3คงที่นะครับ ได้6 6 7 8นะครับ ผลวันออก272เข้าที่7นะครับ ในงวดต่อมานะครับงวด272นำ2หลักหน่วยบวก3คงที่นะครับ ได้5นะครับนับไป3ตำแหน่ง5 6 7นะครับ เข้าที่7นะครับ ออก872นะครับ งวดต่อมานะครับนำ2หลักหน่วยนะครับบวก3คงที่ได้เหมือนกันนะครับคือ5 6 7นะครับ ผลรางวัลออก605เข้าที่5ได้6นะครับ งวดต่อมานะครับเอา5บวก3คงที่นะครับ ได้8นะครับ890นะครับผลรางวัลออก530นะครับเข้าที่0นะครับ ในงวดต่อมานะครับนำ0นะครับ หลักหน่วยบวก3คงที่นะครับได้3 3 4 5นะครับ ออก5 4 3นะครับมันเข้าทั้ง3ตัวเหมือนสูตรนี้เลยนะครับ เหมือนสูตรนี้นะครับ งวดต่อมานะครับนำ3บวก หลักหน่วยนะครับบวกด้วย3คงที่ได้6 6 7 8นะครับ ออก782นะครับเข้าที่7กับ8นะครับ งวดต่อมานะครับงวด782เอา2นะครับหลักหน่วยบวก3คงที่นะครับได้5 6 7นะครับ ผลวันออก478เข้าที่7นะครับ งวดต่อมานะครับ นำ8นะครับ ออก478นำ8นะครับบวก3คงที่ได้11นะครับ1 2 3นะครับ งวดล่าสุดนี้นะครับคือออก812เข้าที่1กับ2นะครับ ในงวดวันที่1ตุลาที่จะถึงนี้นะครับ ก็ใช้2หลักหน่วยนะครับ812ใช้2หลักหน่วยบวก3คงที่นะครับจะได้5 6 7นะครับ ดังนั้นงวดวันที่1ตุลานี้5 6 7จะต้องมีอย่างน้อย1ตัวนะครับ ที่ผมจะมาให้ชมก็คือ ให้ดูตัวชนนะครับ จะเห็นว่างวดนี้นะครับชนกันที่6กับ7นะครับ ตัวชนนี้มักจะมาเสมอนะครับหากกรณี2สูตรนี้ไม่ชนกันนะครับ มันจะมา ฝั่งละตัวนะครับ อย่างดูงวดนี้นะครับ งวดนี้ได้789นะครับ สูตรที่4ได้789งวดสูตรนี้ได้901นะครับชนกันที่9นะครับ มา9นะครับ มี0กับ1ของสูตรนี้ ผสมเข้ามานะครับแต่ตัวชนก็คือ9นะครับตัวชนมาแน่นะครับ สูตรนี้นะครับ890นะครับ สูตรนี้ได้2 3 4 2สูตรนี้ไม่ชนกันนะครับ ถ้ามันไม่ชนกันมันจะต้องมีมาฝั่งละ อย่างน้อยฝั่งละ1ตัวนะครับ ออก903นะครับ ฝั่งนี้เข้า9กับ0นะครับฝั่งนี้เข้า3นะครับ คือมันไม่ชนกันมันก็จะมาทั้งสองฝั่งเลยนะครับ สูตรนี้นะครับได้7 8 9สูตรนี้ได้6 7 8ชนกันที่7กับ8นะครับ ออก2 7 2ตัวชนคือ7เข้าที่7นะครับ ฝั่งนี้ได้0 1 2นี่5 6 7 สองฝั่งนี้ไม่ชนกันนะครับแสดงว่ามันต้องมาฝั่งละอย่างน้อย1ตัวนะครับ ออก8 7 2นะครับฝั่งนี้เข้า2ฝั่งนี้เข้า7นะครับ สูตรนี้นะครับ6 7 8นะครับ นี่ได้5 6 7เหมือนกับ ตัวนี้เลยนะครับ6 7 8 5 6 7นะครับ ออก6 0 5กลุ่มนี้เข้า6กลุ่มนี้เข้า5และเข้า6นะครับนี่มาทั้ง2ตัวนี่มาตัวหนึ่งนะครับ เห็นว่าตัวชนจะต้องมานะครับชน2ตัวจะมาอย่างน้อย1ตัวนะครับ ชน2ตัวจะมาอย่างน้อย1ตัวนะครับ นี่สูตรนี้ชน6 7สูตรนี้ชน6 7เหมือนกันนะครับเหมือนนี้นะครับ แต่มาแค่มา6กับมา5นะครับ มา6กับ5นะครับดังนั้นระวังให้ดีนะครับงวดนี้นะครับตัว2สูตรนี้เหมือนกันกับสูตรนี้นะครับ ตัวชนคือ6กับ7นะครับ ต้องยืด6กับ7ได้ก่อน5กับ8จะตามมาหรือไม่เดี๋ยวต้องว่าไปดูกระทบกับสูตรอื่นนะครับ ต่อมานะครับนี่3 4 5นะครับนี่3 4 5นะครับออก5 4 3ทั้งสองฝั่งเหมือนกันมาครบทั้ง3ตัวทั้งสองฝั่งนะครับ สูตรนี้ได้2 3 4สูตรนี้ได้6 7 8อันนี้ไม่ชนกันนะครับ ไม่ชนกันแสดงว่าต้องมาฝั่งละ1ตัวอย่างน้อยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมาออก7 8 2ฝั่งนี้มา2ฝั่งนี้มา7 8นะครับ พอไม่ชนกันมันจะมาถึง2ตัวนะครับ มันจะมีฝั่งหนึ่งมา2ตัวฝั่งหนึ่งมา1ตัวนะครับ สูตรนี้นะครับ ได้5 6 7นะครับอันนี้ก็5 6 7เหมือนกันนะครับนี่ชนกันทั้ง3ตัวนะครับ ชนกัน3ตัวแต่มาแค่ตัวเดียวก็คือ7นะครับออก4 7 8นะครับ งวดล่าสุดที่ผ่านมานี้นะครับที่ออก8 1 2ได้2 3 4นะครับ สูตรนี้ได้1 2 3ชนกันที่2กับ3ชนกันที่2กับ3นะครับ กดว่าออก8 1 2นะครับจะเห็นว่าชนกัน2ตัวมันจะมีตัวที่ไม่ชน ผสมลงมา1ตัวนะครับ นี่มา2นี่มา1กับ2ครับ ดังนั้นสูตรนี้นะครับนี่ก็ชนกัน2ตัวนะครับ6 7 6 7นะครับดังนั้นงวดนี้นะครับ6กับ7ไม่ตัวใดตัวหนึ่งจะต้องมานะครับ6กับ7จะต้องมีมาอย่างน้อย1ตัว จะมี8มาผสมด้วยหรือไม่หรือจะมี5มาผสม ด้วยหรือไม่นะครับจะเป็น5 6 5 7หรือ8 6 8 7นะครับ ก็มีความเป็นไปได้นะครับ ดังนั้นสูตรนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นสูตรที่ใช้ได้จะเห็นว่าเลข5 6 7นี่นะครับมันก็จะมาชนกัน กับสูตรที่1นี้นะครับ สูตรที่1นี้นะครับได้5 6 7นะครับ สูตรที่2ซึ่งงวดที่แล้วได้2 3 4ซึ่ง2 3 4นี้ก็มาชนกับสูตรนี้นะครับ ชนกับสูตรที่4นะครับก็เข้าที่2นะครับ งวดนี้ได้5 6 7นะครับ มาชนอยู่กับสูตรที่5นี้นะครับ ดังนั้นต้องจับ5 6 7ไปเลยนะครับในงวดนี้นะครับ ใน3ตัวนี้5 6 7นะครับ จะเห็นว่าตอนนี้เราก็จะได้เลขนะครับที่ ถือว่าจะเป็นเลขเด่นๆนะครับ ก็จะมี3 4 5 8 9 0กับ5 6 7นะครับ แต่เลข7ใน6สูตรนี้ไม่มีนะครับ ก็ถือว่าระหว่าง6กับ7นะครับ6กับ7 6จะเด่นกว่า7นะครับ ดังนั้นชุดนะครับชุดที่ผมจับให้นะครับ ในชุด2ตัวตรงนี้นะครับ ในกลุ่มนี้นะครับ เลข6นะครับ เป็นเลขที่น่าจะมีโอกาสมามากใน10หน่วยนะครับ ตัวรองมาก็คือ5นะครับ ตัวรองก็คือ5แต่ถ้าหาก7มานะครับ7มันไม่อยู่ในชุด2ตัวตรงนี้นะครับ ซึ่ง เพราะใน6สูตรนี้มันไม่มี7นะครับผมก็เลยไม่ให้น้ำหนัก7มาอยู่ในชุด2ตัวตรง แต่มันก็เป็น ตัวเด่นระหว่าง ตัวชนระหว่าง6กับ7จะต้องมาตัวหนึ่งนะครับ ดังนั้นเลข7ก็ต้องให้ระวังไว้นะครับ มันก็จะอยู่ในกลุ่ม 7 8 9 2 1นะครับ ถ้า7มานะครับ ในกลุ่มนี้นะครับ มันจะต้องมีอย่างน้อยอีก1ตัวมาประกบกับ7นะครับ ในกลุ่มนี้นะครับ สำหรับเลข4เลข5นะครับเป็นเลขที่เด่นตามสูตรนะครับ ถ้าเทียบแล้ว5จะเด่นสุดนะครับ หากเอา2สูตร ที่เพิ่งนำเสนอวันนี้ให้ได้ชมนะครับก็จะมีติด5นะครับ มีติดเลข5อยู่ นะครับ มีติดเลข5อยู่ นะครับ ฉะนั้นเลข5นี่จะเป็นเลขที่เด่นนะครับ เด่นสุดนะครับ แต่5มันติดอยู่ในสูตรดับนะครับ เอาดับง่ายๆนะครับคือใช้หลักแสนบวกกับหลักหน่วยนะครับ3บวก2ได้5นะครับ ดังนั้นเลข5นี่50 50นะครับที่จะมานะครับ สำหรับเลข4นี่ก็ติดดับนะครับ ดับไม่ใช่ว่าดับขาดนะครับคือ50 50นะครับคือเป็นเลขกำลังอ่อนว่างั้นเถอะนะ2หลักหมื่นบวก2หลักหน่วยนะครับ ตัวนี้บวกกับตัวนี้นะครับ เป็นเลขที่50 50ที่จะมาได้นะครับ ดังนั้น2เลขนี้มันจะมีตำหนินะครับ ตัวที่ไม่มีตำหนิก็จะเป็นเลข6นะครับ เลข6หากเลข4เลข5ไม่มาจะเป็นเลข3นะครับ3 4 5สูตรนี้ชนกัน2อันนะครับ ดังนั้นชุด คู่โต๊ดนะครับอีกชุดอีกคู่หนึ่งที่น่าจะมีโอกาสมาคือ3กับ6นี่น่าจะมาด้วยกันนะครับ3กับ6มาด้วยกันเลยชนกับ890ตัวนี้นะครับ ชนกับ890นะครับแต่ถ้า6ไม่มา7จะมานะครับ7จะมาชนกับ890ตัวนี้ก็จะอยู่ในกลุ่มที่ผมบอกมานี่นะครับอยู่ในนี้แหละ ในกลุ่มนี้น่าจะมาถึง2ตัวนะครับ กรณี6ไม่มานะครับ อาจจะเป็น7 8มาด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หรือจะเป็น7 9นะครับหรือจะเป็น7 2ล้วนแล้วแต่เป็นเลขเดิมที่ออกมาแล้วงั้นนะครับ7กับ8ก็มาด้วยกันทั้ง2ครับ2งวดนะครับ2งวดติดนะครับ7กับ2ก็มาด้วยกันถึง2งวดติดนะครับ ดังนั้นก็ต้องให้ เอาไปพิจารณาดูอีกทีนะครับ สำหรับเลข1ก็มีโอกาสนะครับเลข1นะครับ ระหว่าง0กับ1นะครับไม่ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ระหว่าง2ตัวนี้นะครับ แต่น้ำหนัก0จะมากกว่า1นะครับ ดังนั้นในชุด2ตัวตรงนะครับผมจะให้น้ำหนักอยู่ที่ แถว 6 มากสุดนะครับ สำหรับ2 2 3 3 ตัวนี้นะครับถักมานะครับ น้ำหนักผมจะให้อยู่ที่หลักร้อยนะครับ3 4 5นะครับจะอยู่ที่หลักร้อย 6 นี่น่าจะมาที่ 10 หน่วยมากกว่านะครับ เพราะว่า5นะครับ50 50นะครับมันอยู่ในสูตรที่มีโอกาสมายากกับ4นะครับ รองจาก6ก็จะคือ3นะครับ ก็คือแถวนี้นะครับ แต่8 9 0 1 2นี่ มีแน่นอนนะครับ1ตัวนะครับ8 9 0 1 2นะครับ ระหว่าง0กับ1ไม่ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ8กับ9 8จะมาอีกครั้งหนึ่งหรือไม่นะครับ8 1 2ตัวใดตัวหนึ่งจะต้องมาอีก งวดนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ลองเอาพิจารณาดูนะครับซึ่งผมก็ ต้องการมาย้ำให้สำหรับคลิปนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาจับเป็นชุด3ตัวตรงโต๊ะให้เลยนะครับ คลิปนี้ เพียงแต่จะมาเน้นนะครับ ในชุด2ตัวตรงนะครับ ว่าเลข6เป็นเลขที่ควรจะมีโอกาสมามากสุดที่10หน่วยนะครับ ก็ลองเอาไปพิจารณาอยู่ใน5ตัวนี้นะครับ หากคิดว่าตัวไหนดับก็ตัดออกนะครับใน5ตัวนี้นะครับ แต่ยืน6ไว้นะครับระหว่าง8 9 0 2 1คิดว่า5เลขนี้ตัวไหนจะเป็นเลขดับนะครับ ตามที่ท่านมั่นใจท่านก็ตัดออก จาก5ชุดนี้ให้เหลือแค่ชุดเดียวนะครับ คลิปนี้ก็คงจะมาเน้นแค่ชุด2ตัวตรงให้ก่อนนะครับ คลิปต่อไปก็จะมานำเสนอในชุด3ตัวตรงโต๊ะให้นะครับ ก็คงรบกวนเวลาเพียงแค่นี้นะครับก็ลองมาพิจารณาทบทวนดูนะครับ ตอนนี้2สูตรนี้ชนกันอยู่ที่6 7นะครับ ระหว่าง6กับ7นะครับตัวใดตัวหนึ่งจะต้องมานะครับ เพราะตัวชน มันจะมาเสมอนะครับประกบกับตัวที่ไม่ชนอยู่ใน2กลุ่มนี้นะครับ งั้นระหว่าง6กับ7คิดว่าถ้า6มามันจะเป็น68หรือ65นะครับ หาก7มาจะเป็น78หรือ75นะครับ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับ ก็รบกวนเวลาเพียงแค่นี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิป ชุด3ตัวตรงโต๊ะนะครับซึ่งผมจะมานำเสนอใน คลิปต่อไปนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ